สร้างโรงเรียนให้ลูก เปิดอาณาจักร นุ้ยสุจิรา แต่งเป็นสะใภ้พันล้าน สร้างโรงเรียนให้ลูก สร้างโรงเรียนให้ลูกโรงเรียนระดับพันล้านบาท บนเนื้อที่ 30 ไร่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับนักแสดง พิธีกรอดีตนางสาวไทย ปี 2544 นุ้ยสุจิราที่ร่วมกับคุณสามีปอน ชยพลลีรพันธ์ โดยเป็นเงินทุนจากคุณแม่ของสามีโดยโรงเรียน ไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสคูล ทิส จัดตั้งโดยนุ้ย สุจิราอรุณพิพัฒน์ อดีตนางสาวไทยประจำปี 2544 ซึ่งโรงเรียนนี้ใช้เงินทุนกว่า 1.2 พันล้านบาท ในการสร้างตั้งอยู่ที่ย่านปทุมธานีบนเนื้อที่กว่า 30 ไร่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เชิงสะพานปทุมธานี 1 จังหวัดปทุมธานีใกล้ทางลงทางด่วนบางพูน และถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่คำขวัญของโรงเรียน คือ สำนึกไทยสร้างไทยสู่สากและสำหรับโรงเรียนไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสคูลเน้นสร้างกระบวนการเรียนการเสียงการ แบบบูรณาการใช้ระบบการศึกษาและหลักสูตร มาตรฐานหลักสูตรตนของอเมริกัน เรียนรู้จริงตามวัยครูมีจิตวิญญาณบนพื้นฐาน สังคมวัฒนธรรมไทยสู่สากล ค่าธรรมเนียมการศึกษาต่อปี แบ่งชำระ2ภาคการศึกษา ดังนี้เตรียมอนุบาล ปีละ 300,000 บาท แบ่งเป็นภาคต้น 150,000 บาท ภาคปลาย 150,000 บาท มัธยมต้นปีละ 500,000 บาท แบ่งเป็นภาคต้น 250,000 บาท ภาคปลาย 250,000 บาท มัธยมปลายปีละ 600,000 บาท แบ่งเป็นภาคต้น 300,000 บาท ภาคปลาย 300,000 บาท ทั้งนี้งบประมาณในการสร้างหลักพันล้าน คือมูลค่าการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจริง เพราะมีเนื้อที่กว่า 30 ไร่ ซึ่งจะเริ่มต้นทยอยเปิดเฟสแรก เป็นเฟสสำหรับเด็กเล็ก และจะทยอยเปิดเฟสต่อไปสำหรับเด็กโต รวมถึงจะมีโรงยิมสนามฟุตบอลสระว่ายน้ำหอประชุม ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงเด็กโตทั้งนี้งบประมาณในการสร้าง กว่า 1,000 ล้าน 200 ล้านบาท คือมูลค่าการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจริง เพราะมีเนื้อที่กว่า 30 ไร่คู่ของนุ้ยสุจิราและปอน ชอช้างยอยักษ์พอพานลอลิง ถือเป็นคู่รักแต่งงานดาราคู่แรกๆ เลยก็ว่าได้ที่มีการขนสินสอด มาสู่ขอ ในมูลค่าเกิน 100 ล้านบาท ทั้งแหวนเพชร 5 กะรัต เครื่องเพชรเครื่องทองโฉนดที่ดินย่านสาทรและเหม่งจ่ายสร้อยเพชร และแหวนนอกจากนี้นุ้ยสุจิรายังทำธุรกิจของตนเอง นุ้ยมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองอยู่ 2 ตัวคือ เพอร์พีไฟเบอร์ และเอสชัวซึ่งทำภายใต้แบรนด์ปนัญชิตา และปนัญชิตายังผลิตสินค้าอีกหนึ่งตัวชื่อว่า Slender DINK ถือว่าเป็นสาวที่ประสบความสำเร็จมา